สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง อืม เฮากะตื่นพี่น้อง เสียงพยาพายประกาศปึ้งๆ ลงมาเมื่อคืนนี่ ลงมาเมื่อคืนนี่สิบสองโมงคืนนี่พี่น้องเลย ลงมาแต่จอบอันยายแม่ขิงคำ เราเสียแล้วเด้นี่พี่น้อง เสียชีวิตแล้วพี่น้อง แม่ของแม่แม่ขิงคำพี่น้อง เสียชีวิตเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สิบสองโมงเมื่อคืนนี้ลงมาพี่น้อง มื้อนี้คือเห็นแดดแหน่มื้อเช้า อืม หากะสิเห็นหน้าแดดมึงดูนี่ อะไรยามมื้อแลงผัดตกพี่น้องเอ้ย อืม กำลังสิ
ไปเลยพี่น้อง ลูกควรเมื่อคืนนี่สองสามลบโอ้โห กินนมก็เก่งเลยเบิดสองแพ็ค
เมื่อคืนเนี่ยอะไร
นี่ก็เบิดแล้ว
อ้าว
โอ้เป็นอย่างเงี้ยน่ะ สองแพ็คเหลืออยู่คน ฟองเดียว
ไป โอ้ยฮักกะ
เราข้อมันหลุดหรอก
ฮักกะเสียนหนาแดดหนานายพี่น้อง แม่ เฮาบ่ทันหายเจ้าเบิ่งเด้อเนาะ ฮูปพ่อใหญ่หงตราเสียนั่น แดดสะเทิน ไผบอกเจ้าจะคือฮู้จัก อืม ตะกี้อั่นพากันเว้ากันกับแม่เจ๊กับเราว่าเราอยู่ฐาน อยู่ถามแม่คิงคำพอแม่คิงคำสิขึ้นรถมามื้อแลงคือว่า เราเสียละ ตอนคลิปแจกหมงูเราก็ลงมาเอาเด้พี่น้องเลยกับมันมีไงเคอันเด้พี่น้อง ยาย ยายเฒ่านะพี่น้องยายเฒ่าพวกเราลงมาเอาหมกหมู เมื่อคืนในสิบสองโมงนะคะลงมานะ เขาแข่งพ้นลงมาเลย บ่ได้หนีเด้ตกแห้งเติบ ตอนเขาลงมาเราบ่ทันเสียไม่เฒ่านี่ เราบ่ทันละเสียเฮาก็เสียนี่แหละเขาลงมาแล้วยังพะงาบพะงาบอยู่ ลูกชายเรามาแต่งคันพ่อใหญ่หลองเด้ เมื่อคืนนี่นะ เราอยากเราอยากเบิดอยู่หักก็บ่เป็นตาเบิดปานใดท้องเรายังหายใจแห้ง เฮาคิดว่าเราสิอีกจักมื้อสองมื้อผู้ใด มาบ่ทันขึ้นรถมื้อแลง ท้องปากแล้วก็แข้งแล้วข่วงเคเววาดซื่อๆไปที่ปะไปก่อนเด้อยาย มาแต่นะพุ่นแหละพี่น้อง มาแต่ตลาดพุ่นแหละยังสิขึ้นไป
ไปบอกหน้าก่อน
ยังขึ้นไปซอยเวียกซอยงานพี่น้องเอ้ย มันก็ตกมันมีหนทาง
อยู่กับว่าต้นโตครับแบบว่า
เขาเฮาน่ะล่มอหลีแต่เขาเฮาอยู่พุ่นน่ะ
โลก
อืมเขาเจ้าน่ะล่ม
ม่วงมันเด้ ม่วงต้นม่วงต้นพามมันลง สูงเข้าแบบมันละโลก ต้นพามกับต้นม่วงมันงามโพด เอา เอาว่าเอาก็เก่งงามเก่งนิสัยว่าเขาผัก
จ้าว่าคลิปนี้ก็สิเป็นสั้นๆกระตบกระตบบ่จักพี่น้องก็ไม่นะมันอันน่ะ มันอัน มันมันเขย่ากล้องหยอกๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
แต่ว่าถึง
อ่าน่ะโอ้ยบ่ได้สุกแต่เฮาดอกพี่น้องพู้คนสุกหลายอืม
ว่านี่เจ้าต้องหาทุน
เฮ้ย บ่เออบ่ได้ตายแต่เฮาดอกตายหลายคนอยู่
เขาต่อมาเลย
<laughs>
ว่าแล้วเขาเกี่ยวจนแล้วรถเกี่ยวเขาเกี่ยวเอา
คือไส
นี่ นี่ได้ มีทางออก
ฝนตก ฝนตกเขาเกี่ยวเซยเขาบ่แคฝน
ว่า
บ่ง้อฝนอีก
บ่สน รถเกี่ยวเขาก็แล้วข้าวเดียวเขาก็แล้วนี่
เป็นกระสอบแบกขึ้นมาขายซ้ำอีก อืม
จุกโบราณน่าตัว โบราณ
เบิ่งดูหนทางนี่พี่น้อง คันฝนตกแล้วก็สิเป็นหนองเป็นบวก อันนี้คือก่อนสิไปอั่น ทางสิไปบ้านยายแปรเลยพี่น้อง อันนี้เราสิไปตลาดนัดพี่น้อง
ตลาดสว่างมันเอง
วันศุกร์ตอนแลง อืม ฝนตกบ่นี่ ตายโลดใจเขาเจ้าก็บ่มี อีซี่ว่าแม่ใหญ่แป้กับอั่นผัวไปขายของอยู่ตลาดนัดพี่น้อง
ว่าขายขายปลาบ่
ก็ขายหอยกับขายมัน
อ๋อ มันยังไง
มันเทียนนั่นเด้
เออเออพูด
ฝนตกนะเจ้าว่าตลาดนัด ย่อกันไปแล้วก็บ่ได้ คือว่าแล้วมันฝนตกแฮง ส่วนหนทางอะนะมันแหงกระมื่นนะ
เออขอไปเขาเวียให้โหดคนนี้ โหดร้ายกับบัว โอ้ว่าไปเต็มเลยไปเศร้าเลย
ดอกนอนเด้อพุ่นน่ะ
เรื่องอะไรวะ
ไปพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันอยู่ตลาดพุ่นแหละพี่น้อง ตลาดนัดบ้านเป่า
ถ้าสวยหน่อยไปตั้งมันใหม่ก็
ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง